Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เจริญพรเจริญสุขพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 9 ธรรมบรรยายในวันนี้ อาตมาจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับ ใช้หัวข้อคำว่า ตัดอาหารมารพ่ายแพ้ ตามพระสูตรที่เกี่ยวกับนิวรณ์ห้า ดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปกิเลสของทองมีห้าอย่าง ซึ่งเป็นเครื่องทำให้ทองไม่สมควรแก่การงาน ทำให้ทองไม่สุก ทำให้ทองไม่เปราะ และการใช้งานไม่ได้ดี อุปกิเลสของทองห้าอย่างเป็นไฉน คือ เหล็ก โลหะ ดีบุก ตะกั่ว เงิน เป็นอุปกิเลสของทอง ภิกษุทั้งหลาย อุปกิเลสของทองห้าอย่างนี้ ทำให้ทองไม่อ่อน ทำให้ทองไม่สุก ทำให้ทองไม่เปราะ และให้ใช้การได้ไม่ดี ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น อุปกิเลสของจิตห้าอย่าง ซึ่งทำให้จิตไม่สมควรแก่การงาน ทำให้จิตไม่นิ่มนวล ทำให้จิตไม่ผ่องใส ทำให้จิตเสียไป ทำให้จิตไม่ตั้งมั่นได้ดี ซึ่งเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย อุปกิเลสของจิตห้าอย่างเป็นไฉน คือ กามฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในกามทั้งหลาย เป็นอุปกิเลสของจิต พยาบาท ความปองร้ายด้วยอำนาจแห่งโทสะ เป็นอุปกิเลสของจิต ถีนมิทธะ ความง่วงซึม ความที่ใจหดหู่ เป็นอุปกิเลสของจิต อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่าน เป็นอุปกิเลสของจิต วิจิกิจฉา ความสงสัยในธรรมทั้งหลาย เป็นอุปกิเลสของจิต ภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์ทั้งห้าอย่างนี้เป็นเครื่องครอบงำจิต เป็นเครื่องกั้น เป็นเครื่องห้าม ไม่ให้จิตนิ่มนวล ไม่ให้จิตสมควรแก่การงาน ไม่ให้จิตผ่องใส ไม่ให้จิตตั้งมั่นด้วยดี เพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ เป็นธรรมไม่กั้น เป็นธรรมไม่ห้าม เป็นธรรมไม่ครอบงำจิต อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งซึ่งผลของวิชชาและวิมุตติ ดังจะได้อธิบายต่อไปตามพระสูตรเกี่ยวกับอาหารของนิวรณ์ห้าต่อไปดังนี้ อาหารของนิวรณ์ หมวดธรรม สมถวิปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย กายนี้มีอาหารเป็นที่ตั้ง ดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหาร ไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้ แม้ฉันใด นิวรณ์ห้าก็มีอาหารเป็นที่ตั้ง ดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหาร ไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้ ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย สุภนิมิต อารมณ์อันเป็นที่พอใจมีอยู่ การทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในสุภนิมิตนั้น นี้เป็นอาหารให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ปฏิฆนิมิต อารมณ์อันไม่น่าพอใจมีอยู่ การทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในปฏิฆนิมิตนั้น นี้เป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ความไม่ยินดี ความเกียจคร้าน ความบิดขี้เกียจ ความเมาอาหาร ความที่ใจหดหู่มีอยู่ การกระทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในสิ่งเหล่านั้น นี้เป็นอาหารให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้อุทธัจจกุกกุจจะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ความไม่สงบใจมีอยู่ การทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในความไม่สงบใจนั้น นี้เป็นอาหารให้อุทธัจจกุกกุจจะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉามีอยู่ การกระทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในธรรมเหล่านั้น นี้เป็นอาหารให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย กายนี้มีอาหารเป็นที่ตั้ง ดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหาร ไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้ แม้ฉันใด นิวรณ์ห้าก็มีอาหารเป็นที่ตั้ง ดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหาร ไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้ ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่า ไม่เป็นอาหารให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย อสุภนิมิตมีอยู่ การกระทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในอสุภนิมิตนั้น นี้ไม่เป็นอาหารให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เจโตวิมุตติมีอยู่ การกระทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในเจโตวิมุตตินั้น นี้ไม่เป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ความริเริ่ม ความพยายาม ความบากบั่นมีอยู่ การกระทำให้มาก การกระทำให้มาก ซึ่งโยนิโสมนสิการในสิ่งเหล่านั้น นี้ไม่เป็นอาหารให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้อุทธัจจะกุกกุจจะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ความสงบใจมีอยู่ การกระทำให้มาก ซึ่งโยนิโสมนสิการในความสงบใจนั้น นี้ไม่เป็นอาหารให้อุทธัจจะกุกกุจจะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่า ไม่เป็นอาหารให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลและอกุศล อาชีพมีโทษและไม่มีโทษ ที่เลวและประณีต ที่เป็นส่วนข้างดำและส่วนข้างขาวมีอยู่ การกระทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในธรรมเหล่านั้น นี้ไม่เป็นอาหารให้อุทธัจจะ ให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้ว ให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น อาหารของอวิชชา ภิกษุทั้งหลาย เงื่อนต้นแห่งอวิชชาย่อมไม่ปรากฏ ก่อนแต่นี้ อวิชชาไม่ได้มี อวิชชาพึงมีในภายหลัง เพราะเหตุนั้น เราจึงกล่าวคำนี้อย่างนี้ว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ อวิชชาย่อมปรากฏ เพราะมีข้อนี้เป็นปัจจัย ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวว่าอวิชชามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของอวิชชา ควรจะกล่าวว่านิวรณ์ห้า แม้นิวรณ์ห้าเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า ควรกล่าวว่าทุจริตสาม แม้ทุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของทุจริตสาม ควรกล่าวว่า การไม่สำรวมอินทรีย์ แม้การไม่สำรวมอินทรีย์ก็มีอาหาร ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ ควรกล่าวว่า ความไม่มีสติสัมปชัญญะ แม้ความไม่มีสติสัมปชัญญะ เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของความไม่มีสติสัมปชัญญะ ควรจะกล่าวว่า การทำไว้ในใจไม่แยบคาย แม้การทำไว้ในใจไม่แยบคาย เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการทำไว้ในใจไม่แยบคาย ควรกล่าวว่า ความไม่มีศรัทธา แม้ความไม่มีศรัทธา เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของความไม่มีศรัทธา ควรกล่าวว่าการไม่ฟังพระสัทธรรม แม้การไม่ฟังพระสัทธรรม เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการไม่ฟังพระสัทธรรม ควรจะกล่าวว่าการไม่คบสัปบุรุษ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้ ด้วยประการดังกล่าวนี้ การไม่คบสัปบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่ฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ฟังสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ ย่อมยังการทำไว้ในใจ การกระทำไว้ในใจไม่แยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจไม่แยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ไม่บริบูรณ์ ย่อมยังทุจริตสามให้บริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังนิวรณ์ห้าให้บริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์ อวิชชามีอาหารอย่างนี้ บริบูรณ์อย่างนี้ สาธุ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมื่อฝนตกเม็ดหยาบ ตกลงบนภูเขา เมื่อฝนตกหนักๆ อยู่ น้ำย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่ม ยังซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็ม ย่อมยังหนองให้เต็ม หนองที่เต็ม ย่อมยังบึงให้เต็ม บึงที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็ม ย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครมีอาหารอย่างนี้ เต็มเปี่ยมอยู่อย่างนี้ แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย การไม่คบสัปบุรุษ ย่อมยังการไม่ฟังพระสัท การไม่คบสัปบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การไม่ฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังความไม่มีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังความมีสติ ย่อมยังความไม่มีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการไม่สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังทุจริตสามให้บริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังนิวรณ์ห้าให้บริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ ย่อมยังอวิชชาให้บริบูรณ์ อวิชชา มีอาหารอย่างนี้ บริบูรณ์อยู่อย่างนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน อาหารของวิชชาและวิมุตติ หมวดธรรม สมถวิปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิชชาและวิมุตติว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของวิชชาและวิมุตติ ควรกล่าวว่า โพชฌงค์เจ็ด แม้โพชฌงค์เจ็ดเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของโพชฌงค์เจ็ด ควรกล่าวว่า สติปัฏฐานสี่ แม้สติปัฏฐานสี่เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของสติปัฏฐานสี่ ควรกล่าวว่า สุจริตสาม แม้สุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของสุจริตสาม ควรจะกล่าวว่าการสำรวมอินทรีย์ แม้การสำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการสำรวมอินทรีย์ ควรกล่าวว่าความมีสติสัมปชัญญะ แม้ความมีสติสัมปชัญญะ เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของความมีสติสัมปชัญญะ ควรกล่าวว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย แม้การทำไว้ในใจโดยแยบคาย เราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ควรจะกล่าวว่า ความมีศรัทธา แม้ความมีศรัทธาเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของความมีศรัทธา ควรกล่าวว่าการฟังพระสัทธรรม แม้การฟังพระสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร ก็อะไรเป็นอาหารของการฟังพระสัทธรรม ควรกล่าวว่าการคบสัปบุรุษ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้การคบสัปบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังการฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังความมีศรัทธาให้บริบูรณ์ ความมีศรัทธาที่บริบูรณ์ ย่อมยังการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังความมีสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ ความมีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังสุจริตสามให้ ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ ย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชชาและวิมุตติมีอาหารอย่างนี้ บริบูรณ์อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนฝนตกเม็ดหยาบ ตกลงบนภูเขา เมื่อฝนตกหนักๆ อยู่ น้ำไหลไปสู่ที่ลุ่ม ย่อมยังซอกเขาลำธารห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารห้วยที่เต็ม ย่อมยังหนองให้เต็ม หนองที่เต็มย่อมยังบึงให้เต็ม บึงที่เต็มย่อมยังแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็ม ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็ม ย่อมยังมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครมีอาหารอย่างนี้ เต็มเปี่ยมอยู่อย่างนี้ แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย การคบสัปบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมยังให้การฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ การฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ ย่อมยังศรัทธาให้บริบูรณ์ ศรัทธาที่บริบูรณ์ ย่อมยังการทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมยังความมีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ความมีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ ย่อมยังการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ ย่อมยังสุจริตสามให้บริบูรณ์ สุจริตสามที่บริบูรณ์ ย่อมยังสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ที่บริบูรณ์ ย่อมยังโพชฌงค์เจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดที่บริบูรณ์ ย่อมยังวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชชาและวิมุตติมีอาหารอย่างนี้ บริบูรณ์อยู่อย่างนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน ในการสาธยายครั้งต่อไป เป็นการสาธยายครั้งที่ 6 จะได้สาธยายในหัวข้อเรื่อง ปลดทุกข์ได้ด้วยปลายจมูก โดยจะอธิบายการเจริญอานาปานสติ เจริญอานาปานสติแล้วก็เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ด้วย เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดก็บริบูรณ์ด้วย เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ ก็จะได้อธิบายเกี่ยวกับอานิสงส์ของโพชฌงค์เจ็ด ซึ่งท่านกล่าวไว้ว่า จะบรรลุธรรมในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ได้ เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายได้โปรดติดตามต่อไป และในการสาธยายครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายได้นำมาธรรมที่สาธยายไปแล้ว มาพินิจพิจารณา มาถือปฏิบัติ โดยความศรัทธายิ่ง โดยความบากบั่นยิ่ง ด้วยความศรัทธายิ่ง ด้วยอินทรีย์ห้าของท่านอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อที่จะได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้ เห็นในสิ่งที่ไม่เห็น บรรลุในสิ่งที่ไม่บรรลุ เพื่อความเบากายเบาใจ เพื่อความปลดความทุกข์ความยากในจิตในใจออกจาก ถึงแม้ไม่ได้บรรลุอะไรเลยก็ไม่เป็นไร แต่ให้เราเอามาพิจารณา แล้วเมื่อเรามาพิจารณาใคร่ครวญธรรม ก็คือเจริญสตินั่นแหละ เจริญสติหรือสมาธินั่นแหละ เมื่อเกิดสมาธิขึ้นแล้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้นเอง ความมีสติ ความมีสมาธิ ความมีปัญญา ความจิตใจเบาบาง ความมีปีติปราโมทย์ในธรรม ก็จะเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ตามสมควรแก่กำลังที่ท่านได้ปฏิบัติไปแล้วนั้น ด้วยขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุข มีความเจริญ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อด้วยกันทุกท่านเทอญ